นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Roblox Shop TH rate 6ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Arsenal นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องการปรับภาพหน้าจอนะครับที่หลายๆคนเข้ามาถามใน live stream พี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือแบบเห็นมือแขนยาวๆอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนว่าเป็นไงแขนยาวๆนี่อย่างนี้เห็นไหม แต่ภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่ไม่ได้ลบไอ้พวกลายกำแพงหรืออะไรออกนะครับเห็นไหมจะมีพวกสิ่งกุดข่ายอยู่นะครับ เนื่องจากยังไม่ได้ลบนะครับ เนื่องจากเกมมีการอัปเดตก็เลยไม่ได้รับลบเลย ไม่ได้รับอะไรละอ่ะ เดี๋ยวเราก็มาบอกครับง่ายๆวิธีทำให้แขนยาวๆอย่างนี้ก่อนก็คือเดี๋ยว setting นะครับก็ง่ายๆ ก็กด setting ตรงนี้นะครับปุ๊บ และให้เราตั้งค่าตรงนี้ครับเห็นไหมตัวเนี้ย FOV นะครับเราจะตั้ง70นะถ้า70เนี่ยมันจะซูมแบบติดจอนะครับ เรากด enter นะครับแล้วเราก็กดนี่แล้วก็กดเข้าเกมนี่ครับ เห็นไหมนี่มันคือซูมติดจอเลย ติดจออย่างเงี้ยมีข้อดีนะครับก็คือสามารถเล็งมองไกลๆได้ดีครับ แต่ข้อเสียครับก็คือจะมุมมองไม่ค่อยกว้างมาก ก็คือแล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ย พี่ก็ถนัดอย่างเงี้ยนะ แต่ หลังๆอะเล่นแล้วมัน รู้สึกว่า <laughs> โดนเหลาบ่อยนะครับ ก็เลยต้องไปเล่นแบบกว้างๆแทนนะครับ ก็100ก็ได้หรือเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่พี่เล่น120แล้วก็ติดมาเลยนะครับ ตอนนั้น ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับมุมมองเห็นไหม อย่าลืมกด enter ด้วยล่ะ แล้วเล่นเนี่ยมีกระตุกแน่นอนครับ เพราะภาพมันมุมมองกว้างขึ้น ให้เราปรับภาพตัวนี้ลดลงนิดนึงนะครับนี่ตัวกราฟิกนี้ให้ลดลงนิดนึง นี่ มานี่ แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องลบพวก เขาเรียกอะไรกำแพงให้มันเนียนขึ้นนะพวกลายตรงนี้ครับออกไปนะครับ วิธีทำนะครับก็ง่ายๆนะครับ มาที่หน้าเดสก์ท็อปเรานะครับ ก็คือไอ้ Roblox Player เนี่ยครับไฟล์เนี่ยเนาะหรือ อะไรก็ได้นะครับที่เข้าไปในไฟล์นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆนะทำตามพี่นะครับ ก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก property นะครับ แล้วก็ open file location นะครับเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาอย่างนี้เนาะ และให้เราเลือกแพลตฟอร์มนะครับ content นะตัวนี้ คลิกดับเบิลคลิกขึ้นไปปุ๊บอันนี้คอมพี่ตั้งไว้นะเพราะเมื่อกดดับเบิลคลิกแล้วเด้งขึ้นอีกไฟล์นึงเนาะบางคนอาจจะเข้าต่อนะครับเสร็จแล้วก็จะมี PC นะครับให้เลือก PC เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ นี่หน้านี้ ก็จะเป็นtexture นะครับตรงนี้Texture ตัวนี้กดดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีหน้าไฟล์ตรงนี้ต่างๆ เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกนะว่าให้ทำยังไง ก็ให้ลบมาแหละง่ายๆ แต่ให้เราดูไปก่อนนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นพื้นผิวของ ของมันอะข้างในใช่ไหมว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงฮะดูอย่างเงี้ยเนาะ เผื่อบางอันเราไม่อยากลบนะครับ แต่ พี่แนะนำว่าลบก็ลบไปให้หมดเลยนะครับ <laughs> ก็กดคลิก delete ลบทิ้งไปให้หมดเลยปุ๊บแค่นี้ครับ แต่เกมอื่นก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน เราก็แนะนำว่าให้ ลบแล้วเก็บไฟล์ไว้ หรือไม่ก็ ก่อนที่จะกดลบเนี่ยให้กดลากไฟล์ทิ้งไว้บนหน้าเดสก์ท็อปหรือไว้ไฟล์อื่นก็ได้ แต่ทุกๆ ครั้งที่เกมอัพ patch เนี่ยยังไงตรง texture เนี่ยเขาก็จะ re กลับเข้ามานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็พาเข้าไปดูหน้าเกมเนาะว่าเป็นยังไง นี่ครับพอเราเข้าเกมมาหน้าตาก็จะดูแบบเฮ้ยพื้นผิวตรงนี้แม่งเกลี้ยงหมดเลยนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละเนาะมันเป็นการลบออกนะครับ มันก็ ปรับแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่ากระตุกนะครับ ให้กด setting เหมือนเดิมครับ แล้วก็ปรับภาพตัวเนี้ยให้ low ที่สุดเลย เท่าที่เราจะ low ได้นะครับ มันจะดูภาพแบบ ดูไม่ละเอียด มากนั่นเองนะครับนี่ มันก็จะเล่นง่ายขึ้นมากๆเลย เพราะว่าเราไม่ lag นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็สอนเสร็จแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคลิปนี้ แล้วก็มาแถมมันสุดท้ายนะครับก็คือRoblox FPS Unlock นั่นเองนะครับก็คือ Unlock FPS Frame Rate เราเนี่ยนะครับที่เป็น 60 FPS นั่นเองนะครับก็ทุกคนเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยถ้าไม่ได้กดไอ้โปรแกรมเนี่ยนะครับมันก็จะล็อกอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับมันไม่เกินนี้มีแต่ลดลงอย่างเดียวนะครับ ก็เรามาทำให้มันเกินนะครับ เนื่องจากคอมเรามันแรงกว่า 60 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเห็นผลนะว่าลื่นขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็มา เข้าเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ก็คือ GitHub เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ง่ายๆน้องก็กดลิงก์แล้วก็เข้ามาเลยง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมี 2 อย่างก็คือ64 บิตกับ 32 บิตนั่นเองนะครับ ก็ Windows เราให้ดูง่ายๆนะครับว่า Windows เราเนี่ยมันเป็น 32 บิตหรือ 64 บิตนะครับ ก็กด ตรงนี้ครับ This PC อันนี้ของพี่นะครับ ก็คือ My Com มาแหละ เสร็จแล้วก็กดproperty เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมา แล้วมันก็จะมีตรงนี้นะครับ System เนี่ยครับ มันจะบอกนะว่าของเราเท่าไหร่ อันนี้ของพี่เป็น 64 บิต แค่นี้แหละครับ เราก็รับรู้แล้วว่าเนี่ยคือ 64 บิต แค่นี้เองครับ เราก็กดขึ้นมาแล้วเราก็โหลด 64 บิตนะครับ พอโหลดเนี่ยก็มีการติดตั้งนะครับ ก็ เก็บไว้ที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ไฟล์ดาวน์โหลดของพี่นะครับ ปุ๊บมากดแสดงเข้าไปปุ๊บนี่อย่างนี้นะครับ และเราเนี่ยกด แตกไฟล์ตรงนี้นะครับนี่แตกไฟล์ เสร็จแล้วเนี่ยก็กด double click เข้าไปครับ แล้วก็จะมีไอไฟล์หน้าแดงๆตัวเนี้ยขึ้นมานะครับ ก็คือพี่มีอยู่แล้วข้างหน้าเดสก์ท็อป คืออันนี้ นี่ง่ายๆแล้วกลับกด double click ไปนะครับก่อนจะใช้อะนะเปิดก่อนจะเล่น Roblox อ่ะให้กด double click แล้วมันจะขึ้นหน้าCMD ขึ้นมา ถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ถ้ามันค้างหรืออะไรเนี่ยก็คือให้กดลบแล้วก็กดเปิดใหม่ แต่ถ้ามันใช้ติดเนี่ยมันก็จะปุ๊บแล้วก็จะมาซ่อนอยู่ของตรงนี้นะครับนี่ข้างล่างนี้ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆนิดเดียว แล้วเราก็จะเห็น frame rate ในเกมเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นเหมือนของพี่มี100 200แล้วแต่สเปคคอมเรานะครับว่าไหวประมาณไหน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ไปแล้ว bye จ้า